พระเจ้าสถิตกับท่าน และสถิตกับท่านด้วย พี่น้องครับ เฝ้าเดี่ยวด้วยกันในวันนี้นะครับ พระคำของพระเจ้ามาถึงเรานะครับ ที่รักพระคำพระเจ้าและเข้าเฝ้าพระเจ้าในทุกๆวันนะครับ อย่างสัตย์ซื่อนะครับ อยู่ในเยเรมีย์นะครับ บทที่ สิบเจ็ด ข้อที่ ห้า ถึงข้อที่ แปด นะครับ พระคัมภีร์สั้นๆนะพี่น้องครับ อยู่ในเยเรมีย์นะครับ บทที่ สิบเจ็ด ข้อที่ ห้า ถึงข้อที่ แปด นะพี่น้องครับ ผมจะอ่านจากฉบับแปลมาตรฐาน สองพันสิบเอ็ด นะพี่น้องเปิดพระคัมภีร์นะครับ แล้วเราอ่านไปด้วยกันนะพี่น้องครับ เยเรมีย์นะครับ บทที่ สิบเจ็ด ครับ ข้อที่ ห้า นะครับ พระยาเวห์ตรัสดังนี้ว่า คนที่วางใจในมนุษย์ และให้เนื้อหนังเป็นกำลังของเขา และใจของเขาหันออกจากพระยาเวห์ คนนั้นก็เป็นที่แช่งสาป เขาเป็นเหมือนพุ่มไม้ที่อยู่ในทะเลทราย และจะไม่เห็นสิ่งดีที่จะมาถึง เขาจะอาศัยอยู่ในแผ่นดินที่แตกระแหง ในถิ่นทุรกันดาร ในแผ่นดินเค็มที่ไม่มีคนอาศัย ข้อที่เจ็ดนะครับ คนที่วางใจในพระยาเวห์ย่อมได้รับพระพร คือคนที่วางใจของเขาอยู่ในพระยาเวห์ เขาเป็นเหมือนต้นไม้ที่ปลูกไว้ริมธารน้ำ ซึ่งหยั่งรากของมันออกไปข้างลำน้ำ เมื่อแดดส่องมาก็ไม่กลัว เพราะใบของมันเขียวอยู่เสมอ และไม่กระวนกระวายในปีที่แห้งแล้ง เพราะมันไม่หยุดที่จะเกิดผล พี่น้องครับ พระคัมภีร์ในวันนี้นะครับ เป็นข้อพระคัมภีร์ที่ดีมากๆเลยครับ และมีความหมายจริงๆเลยพี่น้องครับ และเป็นคำพูดของพระเจ้าเลยนะพี่น้องครับนะ พระยาเวห์ตรัสว่านะ อยู่ในเยเรมีย์บทที่ สิบเจ็ด น้องครับ ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหานะครับ ในข้อที่ ห้า ถึงข้อที่ แปด นะครับ ผมอยากจะเข้าสู่บริบทก่อนพี่น้องครับ บริบทในที่นี้นะครับ จะมีอยู่สองบริบทด้วยกันพี่น้องนะ บริบทแรกคือบริบทที่อยู่ในแวดล้อมข้อพระคัมภีร์นะครับ ซึ่งแน่นอนครับ เราต้องอ่านตั้งแต่ข้อที่หนึ่งนะครับนะ ถึงข้อที่สิบ เพื่อที่เราจะรู้ว่า ห้า ถึง แปด ที่อยู่ตรงกลางเนี่ย ในบริบทที่เป็นพระคำพระเจ้าเนี่ย ในบทที่ สิบเจ็ด เนี่ย พระเจ้ากำลังพูดถึงอะไรนะครับ และบริบทที่สองนะพี่น้องครับ ที่ผมอยากจะแบ่งปันกับพี่น้องนะครับ เรียกว่าบริบททางด้านประวัติศาสตร์พี่น้องครับ เมื่อเราเข้าใจในสองบริบทนี้แล้วนะครับ เราจะสามารถที่จะเข้าใจความหมายนะของพระคัมภีร์ในตอนนี้ได้นะอย่างถ่องแท้ในสิ่งที่พระเจ้าตรัส และเมื่อเราเข้าใจความหมายที่ถ่องแท้นะครับ จะนำไปสู่การประยุกต์ใช้ที่ถูกต้องครับพี่น้องครับนะ การประยุกต์ใช้ที่ถูกต้องนั้น เมื่อเราเข้าใจบริบท เราจะเข้าใจการประยุกต์ใช้พี่น้องครับนะเห็นนะพี่น้องครับ เรามาดูบริบททางด้านพระคำก่อนนะพี่น้องครับ ถ้าเราอ่านในที่นี้เยเรมีย์บทที่ สิบเจ็ด นะพี่น้องครับ อยู่ในบริบทของการพิพากษาครับพี่น้อง บริบทของการที่พระยาเวห์นั้นจะทรงพิพากษายูดาห์ครับ นะและพูดถึงการลงโทษยูดาห์ด้วยพี่น้องครับลงโทษยูดาห์ยังไงพี่น้อง ในข้อที่หนึ่งนะครับถึงข้อที่สี่ นะพระคัมภีร์พระยาเวห์ได้บรรยายครับนะเยเรมีย์นะครับที่เป็นผู้เผยพระวจนะของพระเจ้าได้บรรยายถึงสถานการณ์แวดล้อมที่เกิดขึ้น ในเวลานั้นครับในเวลานั้นพระคัมภีร์บอกนะครับในข้อที่หนึ่งว่าบาปของยูดาห์ถูกจารึกไว้ด้วยปากกาเหล็ก ดูจริงจังมากนะพี่น้องครับและปลายเพชรจารึกไว้บนแผ่นแห่งจิตใจของเขา เพราะอะไรครับพระคัมภีร์บอกนะว่าทุกๆต้นไม้เขียวเลยพี่น้องมีเวลาไปอ่านนะครับ เนื่องจากเวลาจำกัดทุกๆต้นไม้เขียวเลยนะพี่น้องครับ มีแท่นบูชาของพระต่างๆพระอัเชลานะครับพระต่างๆอยู่ที่ต้นไม้พี่น้องถ้าเปรียบเทียบบ้านเรานะพี่น้องครับในบริบทที่เราเห็นนะเราก็จะเห็น ว่าอย่างอย่างต้นโพต้นไทรนะครับหรือต้นไม้ใหญ่ๆก็ตามนะครับจะมีศาลตั้งศาลบูชาพระต่างๆพี่น้องครับ อันนี้เป็นความบาปนะครับในสายพระเนตรพระเจ้าครับ นะพระคัมภีร์บอกต่อนะครับว่าปูชนียะสูงแห่งความบาปเต็มไปหมดเลย นะแสดงว่ามีการสร้างศาลสร้าง ที่เคารพแท่นบูชาของพระต่างๆทั่วแผ่นดินของอาณาจักรยูดาห์ และพระเจ้าบอกว่านี่เป็นความบาปครับ เป็นความบาปเพราะว่าสิ่งนี้นั้นทำให้เขานั้นหันออกจากการนมัสการพระเจ้าเที่ยงแท้คือคือครับคือพระยาเวห์ และพระเจ้าพูดถึงนะครับว่าสิ่งนี้จะนำมาซึ่งคำพิพากษาครับ นะข้อที่สี่บอกว่าเราจะยกแผ่นดินนี้ให้กับศัตรูของเจ้า และเจ้าจะต้องปฏิบัติศัตรูของเจ้าในแผ่นดินที่เจ้าไม่รู้จัก นะพระคัมภีร์ในพระยาเวห์ได้ได้พยากรณ์นะครับถึงเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นครับเมื่อ ยูดาห์นั้นจะต้องในที่สุดจะต้องถูกพิพากษาครับและตกไปเป็นเชลยในบาบิโลน หลังจากนั้นครับ ก็ถึงข้อที่ห้านะถึงข้อที่แปดครับที่พระยาเวห์ได้ตรัส พระเยพระยาเวห์นะครับบอกว่ามนุษย์ คนมีสองประเภทครับ ข้อที่ห้าถึงข้อที่แปดนะครับคนประเภทแรกคือคนที่วางใจ ในแมนเมดครับ เรียกว่าวางใจในมนุษย์และสิ่งของที่มนุษย์สร้างขึ้น ถ้าเราดูในบริบทวัฒนธรรมนี้นะครับในในพระคัมภีร์ตอนนี้นะครับหมายความว่า เขาวางใจในพระต่างๆที่ไม่ใช่พระเจ้าเที่ยงแท้ พระต่างๆเหล่านี้เป็นพระเจ้าที่มนุษย์อุปโลกขึ้นพี่น้องนะ กำวางใจในมนุษย์อย่างที่พระยาเวห์ได้ได้เรียกว่าตำหนิเขานะครับ วางใจในมนุษย์ครับและวางใจในสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น นะโดยเฉพาะอย่างยิ่งครับ พระต่างๆที่เป็นพระเทียมเท็จทั้งหลายนะพระอัเชลาพระต่างเหล่านี้นะพี่น้องครับเป็นพระที่มนุษย์อุปโลกขึ้นแทนที่เขาจะมานมัสการพระเจ้าเที่ยงแท้ นะพระเจ้าที่มนุษย์สร้างไม่ได้ แต่เป็นพระเจ้าพระองค์นี้ครับที่เป็นผู้ให้กำเนิดมนุษย์และสร้างจักรวาลทั้งหมดเขากลับไม่มานมัสการพระเจ้าองค์นี้เขากลับไปนมัสการพระอื่นที่มนุษย์อุปโลกขึ้นว่าเป็นพระเจ้า อันนี้นะครับนะพระเจ้าได้เตือนเขานะครับนี่คือบริบททางด้าน พระคัมภีร์นะถ้าเราดูในข้อที่เก้าข้อที่ข้อที่สิบนะครับตอนท้ายนะบอกว่า พระยาเวห์บอกว่าจิตใจมนุษย์นั้นเป็นตัวล่อลวง นะและให้พระเจ้านั้นค้นดูจิตใจครับเพื่อเราจะรู้การกระทำของเราพี่น้องนะคนที่วางใจในมนุษย์วางใจในพระต่างๆที่มนุษย์สร้างขึ้นที่อุปโลกขึ้นมานะครับ เขาก็จะหลอกตัวเองพี่น้องครับนะหลอกตัวเองและเพราะว่าเขาวางใจในในสิ่งที่เขาสร้างขึ้นมานะจิตใจล่อลวงครับมองว่านั้นเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วเป็นสิ่งที่ไม่ผิดนะนี่นี่เป็นที่พระเจ้าทักท้วงนะพี่น้องครับ อันนี้คือบริบทในวรรณกรรมนะพี่น้องครับบริบทในบทเขียนเยเรมีย์บทที่สิบเจ็ดพี่น้องนะ ทีนี้เรามาดูอันที่สองครับบริบททางด้านประวัติศาสตร์พี่น้อง บริษัทในเวลานั้นนะอาณาจักรยูดาห์ถูกห้อมล้อมนะกดดันพี่น้องใช้ว่ากดดันนะครับไปด้วย geopolitics นะไปด้วยอ่า เรียกว่าอ่าเรียกว่าภูมิศาสตร์การเมืองนะครับภูมิศาสตร์การเมืองที่กดดันในเวลานั้นนะเพราะอยู่ ยูดาห์เป็นอาณาจักรเล็กๆเป็นเหมือนกับรัฐกันชนพี่น้องครับนะอยู่เป็นทางผ่านของช้างนะครับนะช้างช้างใหญ่นะครับมีอะไรบ้างพี่น้องอัสซีเรียพี่น้องครับอัสซีเรียนะครับอัสซีเรียนี่ทรงพลังมากในเวลานั้น นะอาณาจักรเหนืออิสราเอลนะครับถูกอัสซีเรียตีแตกไปแล้ว นะครับนะสมาเรียตีแตกไปแล้วครับตอนนี้เหลือแค่อาณาจักรใต้ติ่งเล็กๆพี่น้องครับนะ นอกจากอยู่ภายใต้อัสซีเรียแล้วนะความคุกคามจากอัสซีเรียนะครับต้องกลัวพี่น้องเพราะอัสซีเรียเพิ่งตีอาณาจักรเหนือแตกไป นะอยู่ด้วยความ หวาดกลัวนะพี่น้องครับอียิปต์ก็มีพลังมากเลยพี่น้องทางทางซ้ายมือของเขานะครับอียิปต์ ชนชาติที่มีอำนาจมากมีอียิปต์มีอัสซีเรียและบาบิโลนกำลังมาครับทางเหนือ นะบาบิโลนนะครับ บาบิโลนที่เป็นเรียกว่า กำลังทรงอำนาจขึ้นมาเรื่อยๆเรืองอำนาจขึ้นมาเรื่อยๆนะครับนะจากที่ตะวันจากจากทางขวามือขอโทษนะทางขวามือนะครับบาบิโลนเริ่มมีอำนาจมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ ยูดาห์นี่อยู่ด้วยอดสัตว์อยู่ด้วยความเรียกว่าอกสั่นขวัญแขวนครับด้วยความกลัวว่าเมื่อไหร่ฉันจะถูก บดขยี้นะครับ เขาก็พยายามหา เรียกว่า alliance นะครับหรือเรียกว่าหาเอ่อเรียกว่าประเทศที่มาช่วยเขานะถ้าเปรียบเทียบเหมือนในเวลานี้ก็เช่นพยายามหาเข้า นาโต้ให้ได้ นะครับเพื่อจะมีพรรคพวกสมัครพรรคพวกครับนะอย่างน้อยคอยต่อต่อกรนะครับกับรัสเซียยกตัวอย่างนะครับในสถานการณ์ปัจจุบันนะพี่น้องครับนะ ยูดาห์ก็พยายามหาพวกครับ ไปพึ่งลูกพี่ที่ใหญ่กว่า อาจจะไปพึ่งอียิปต์นะครับเพื่อมาคานอำนาจอัสซีเรียแล้วก็บาบิโลนทำนองนี้แหละครับนะสิ่งนี้เกิดขึ้น เยเรมีพระเจ้าใช้เยเรมีมาบอกกับกษัตริย์ครับบอกกับยูดาห์ว่าพระเจ้าไม่พอพระทัย พระเจ้าบอกว่าสิ่งนี้คือคุณเนี่ยกำลังพึ่งพามนุษย์มากกว่าพึ่งพาพระเจ้า นะพระเจ้าพระยาเวห์บอกเขาครับให้เขาพึ่งพาพระยาเวห์ แล้วพระยาเวห์จะประทานทางออกให้กับเขา นะอันนี้คือเรื่องที่สองนะครับสองเรื่องนะพี่น้องครับเรื่องรูปเคารพนะ จิตวิญญาณเขาไปแล้วครับกระเจิดกระเจิงไปพี่น้องครับเมื่อไรก็ตามนะที่จิตใจเรานะครับไม่อยู่กับพระเจ้าแล้ว ไม่มีพระเจ้าแล้วในชีวิตเรานะครับ เราจะพึ่งสิ่งอื่นครับ นะอันนี้เป็นธรรมดาของของมนุษย์ครับพี่น้องนะ มนุษย์จิตใจลึกๆจิตใจมนุษย์นะครับต้องการหาที่ยึดเหนี่ยวครับหาที่พึ่ง นะเมื่อมนุษย์ปฏิเสธพระเจ้าเที่ยงแท้ปฏิเสธพระยาเวห์ จิตใจมนุษย์อยู่เฉยๆไม่ได้ครับเขาต้องหาที่พึ่งอย่างอื่น เพื่อมาทดแทน พระเจ้า เพราะนี่คือ สิ่งที่พระเจ้าสร้างมนุษย์มาเป็นแบบนี้ครับนี่คือธรรมชาติของมนุษย์พี่น้อง ดังนั้นอิสราเอลหรือยูดาห์ในเวลานั้นครับเมื่อเลิกพึ่งพาพระยาเวห์เขาก็หันไปนมัสการพระอื่น ไปนมัสการพระอัเชลาศาลต่างๆเห็นได้จากศาลต่างๆที่ตั้งอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ นะทางด้านการเมืองครับเศรษฐกิจสังคม นะเมื่อเขาไม่พึ่งพาพระยาเวห์เอาพระยาเวห์ออกจากเศรษฐกิจสังคมการเมือง แน่นอนที่สุดครับเขาต้องพึ่งอย่างอื่นเขาก็ไปพึ่ง เกมการเมืองในภูมิภาค นะไปพึ่งการเมืองในภูมิภาคครับการทหาร นะไปพึ่งอียิปต์นะคานอำนาจกับอัสซีเรียที่เพิ่งตีอาณาจักรเหนือแตกพี่น้องครับจริงๆแล้วนะพี่น้องครับ สิ่งที่พระยาเวห์ได้ตำหนิเขาเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเราทำพวกนี้ไม่ได้นะพี่น้องครับไม่ได้หมายความว่าเราไม่ได้เราไม่สามารถใช้สติปัญญาของเราในการ วางกลยุทธ์ได้นะไม่ใช่เหมือนกันนะพี่น้องครับแต่สิ่งตำหนิที่พระเจ้าบอกกับเขาคือว่าเพราะเขาไม่มีพระเจ้าเขาถึงเอาสิ่งอื่นพี่น้อง นะต้องเรียกว่ากลัดกระดุมเม็ดแรกให้ถูกพี่น้องครับ กระดุมเม็ดแรกความหมายคือเราต้องวางใจในพระเจ้า วางใจในพระยาเวห์ นะเมื่อเราเลือกวางใจในพระเจ้าวางใจในพระยาเวห์กลัดกระดุมเม็ดแรกที่ถูกต้องแล้วนะครับ สถานการณ์ภายนอกที่มีกดดันเข้ามาไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเมืองเรื่องเศรษฐกิจเรื่องสังคมอย่างที่ยูดาห์เจอนะครับ พระเจ้าจะเป็นผู้ที่ประทานทางออกให้เขาพี่น้อง นะโดยที่เขา แน่นอน การใช้สติปัญญานี้ก็เป็นสิ่งที่พระเจ้าประทานให้ครับ นะแต่ ที่สุดแล้วเขาต้องฟังเสียงพระเจ้าครับว่าพระเจ้าจะบอกเขาและจะนำเขาไปทางไหน นะนั่นคือสิ่งที่พระเจ้าตำหนิเขาครับไม่ใช่เพราะว่าใช้สติปัญญามนุษย์ไม่ได้นะพี่น้องครับไม่ใช่อย่างนั้นครับ แต่ว่า ถ้าเราพึ่งพาแต่กำลังมนุษย์อย่างเดียวอย่างที่พระคัมภีร์ตรงนี้บอกโดยที่ละเลยพระเจ้าไม่พึ่งพาพระเจ้าไม่วางใจในพระเจ้า นั่นคือจะนำการพิพากษามาครับพี่น้องนะแล้วพระคัมภีร์ในข้อที่บริบทจบแล้วนะพี่น้องครับมาดู พระคัมภีร์นะครับ ข้อที่ห้าถึงข้อที่แปดได้ พระยาเวห์ได้เปรียบเทียบครับว่าคนในโลกนี้นะมีคนอยู่สองประเภทครับพี่น้อง คนคนหนึ่งคือวางใจในพระยาเวห์วางใจในพระเจ้าเที่ยงแท้อีกคนหนึ่งคือไม่วางใจในพระยาเวห์นั่นเอง เมื่อไม่วางใจในพระยาเวห์ที่ผมบอกนะครับเขาก็ต้องวางใจในอย่างอื่น เพราะมนุษย์ออกแบบมาแบบนี้ครับเขาต้องพึ่งพาอย่างอื่นพี่น้องครับ นะพึ่งพาเงินในบัญชีธนาคาร พึ่งพาทรัพย์สินที่เขามีครับ พึ่งพาสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงของเขา พึ่งพาอาชีพการงานที่เขาคิดว่ามั่นคงที่สุดของเขา บางคนพึ่งพาที่ตัวบุคคลครับพี่น้องครับพึ่งพาสามีหรือภรรยาของเรา บางคนพึ่งพาลูกครับลูกเป็นแก้วตาดวงใจเป็นทุกสิ่งที่เขามีเขาไปเอาความหวังเขาทั้งหมดไปพึ่งไว้ที่ลูกครับรักลูกมากพึ่งพาลูกทุกอย่าง มีลูกมีลูกเป็นรูปเคารพ บางคนพึ่งพาอะไรครับ ถ้าในคริสตจักรเผลอๆอาจจะพึ่งพาอาจารย์ นะพึ่งพาศิษยาภิบาลเป็นที่พึ่งของเขา นะ สิ่งเหล่านี้อย่างที่ผมบอกนะครับไม่ได้ผิดโดยตัวมันเองพี่น้องครับแต่ผิดเมื่อสิ่งเหล่านี้มาแทนที่พระยาเวห์ นะมาแทนที่พระเจ้าครับที่ถูกต้องคือพระเจ้าต้องเป็นศูนย์กลางในชีวิตเราครับและสิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นเหมือนกับกิ่งก้านสาขาที่แตกออกไป นะถ้าเรามีพระเจ้าเป็นศูนย์กลางพระคัมภีร์ตอนนี้พระยาเวห์บอกครับคนคนนั้นเปรียบเหมือนกับต้นไม้ที่ปลูกไว้ริมน้ำพี่น้อง ความหมายก็คือว่าเมื่อปลูกไว้ริมน้ำนะครับเมื่อมีแสงแดดส่องมาก็ไม่กลัวข้อที่แปดบอกไว้นะครับ และใบของมันเอเวอร์กรีนครับเขียวตลอดเวลา ไม่ว่าฤดูแล้งจะเป็นอย่างไร รากที่หยั่งลึก ถึงแหล่งน้ำ ถึงริมธารน้ำนะครับ ก็ไม่กลัวเพราะมีแหล่งน้ำพี่น้องครับ และไม่กระวนกระวายในปีที่แห้งแล้ง และไม่หยุดที่จะเกิดผลพี่น้องนะนี่คือคนที่วางใจในพระเจ้าครับวางใจในพระยาเวห์ นะพระคัมภีร์พันธสัญญาใหม่พระเยซูเปรียบพระองค์เองนะครับว่าเหมือนกับบ่อน้ำแห่งชีวิต นะบ่อน้ำแห่งชีวิตนะพี่น้องครับ นะเมื่อเราวางใจในพระเยซูคริสต์เจ้า เปรียบเหมือนกับว่ารากของเรานั้นหยั่งลึกอยู่ในบ่อน้ำแห่งชีวิตที่ไม่มีวันหมดและเป็นน้ำแห่งชีวิตพี่น้องคือองค์พระเยซูคริสต์เจ้าพี่น้องครับ ดังนั้นชีวิตของเรานะครับผู้เชื่อจะต้องหยั่งรากในพระเยซูครับ เพราะพระเยซูทรงเป็นแหล่งน้ำแห่งชีวิตในยอห์นนะพี่น้องครับที่ยอห์นที่ พระเยซูคริสต์ได้ตรัสกับหญิง ชาวซามาเรียที่บ่อน้ำพี่น้อง เป็นเหมือนกับต้นไม้พี่น้องครับภาพที่สองของต้นไม้นะพี่น้องครับในความหมายก็คือว่าต้นไม้เนี่ย ให้ภาพของอาณาจักรของพระเจ้าด้วยพี่น้อง และต้นไม้ให้ภาพของอาณาจักรของพระเจ้าหมายความว่าต้นไม้ใหญ่ที่พระคัมภีร์ตอนนี้พูดถึงนะครับ เขาไม่ได้มีประโยชน์เฉพาะแค่ตัวเขาเองครับ ต้นไม้ใหญ่นั้นมีประโยชน์กับฝูงนกต่างๆที่มาเกาะครับ ในต้นไม้เปรียบเหมือนกับแผ่นดินของพระเจ้าชีวิตของเรานะครับเมื่อเราวางใจในพระเจ้า นอกจากเราจะเกิดผลเราจะไม่มีความกังวลกระวายใจในปีที่แห้งแล้งนะครับ เราเกิดผล นะความเกิดผลคือหมายความว่าต้นไม้นี้กลายเป็นไม้ใหญ่และเป็นพร ให้กับคนอื่นๆครับพี่น้องมีชีวิตเกิดขึ้นรอบต้นไม้นั้นพี่น้องครับมีนกมาทำรัง นะครับพระคัมภีร์พันธสัญญาเดิมเปรียบเทียบว่านก หมายถึงคนที่ไม่เชื่อพระเจ้าครับมาเชื่อพระเจ้า ดังนั้นเมื่อชีวิตของเรานะพี่น้องครับเป็นเหมือนกับต้นไม้ที่ปลูกไว้ริมธารน้ำจะเกิดผลครับ และการเกิดผลนี้นี่หมายความว่าจะพาคนต่างๆที่ครั้งหนึ่งเขาไม่เคยรู้จักพระเจ้าเมื่อเขาได้มีโอกาสเข้ามาใต้ร่มเงาไม้ของเราได้รับพระพร ผ่านชีวิตของเราที่มีพระเจ้าเป็นศูนย์กลาง เกิดผลครับคนเหล่านี้จะเข้ามาในแผ่นดินของพระเจ้าเหมือนนกต่างๆครับที่เข้ามาเกาะใต้ต้นไม้ใหญ่ นะต้นไม้กลายเป็นพรพี่น้องครับมีชีวิตเกิดขึ้น เป็นแผ่นดินของพระเจ้า ใบเขียวสดไม่เคยเหี่ยวแห้งเกิดผลตลอดเวลาไม่เคยหยุดที่จะเกิดผล อย่างรากลึก แม้จะมีฤดูร้อนหรือความแห้งแล้งหมายความว่าชีวิตผู้เชื่อไม่ได้การันตีครับพระเจ้าไม่เคยบอกว่าจะไม่เคยจะไม่เกิดปัญหากับเรา เหมือนกับฤดูแล้งที่มา ปีที่แห้งแล้ง แดดที่ส่องส่องเข้ามาแต่พระคัมภีร์ตอนนี้บอกครับในปีที่แห้งแล้งในแดดที่ส่องเข้ามาเขาจะไม่กลัว และเขาจะไม่กระวนกระวายเลย พี่น้องครับในถิ่นทุรกันดารที่พระเจ้าอนุญาตให้เกิดขึ้นในชีวิตของผู้เชื่อนะครับถ้าเราหยั่งรากในพระเยซู เราจะไม่กระวนกระวายใจครับและเราจะไม่กลัว เพราะเรามีแหล่งน้ำแห่งชีวิตคือพระเยซูคริสต์เจ้าครับและพระเจ้าจะเป็นผู้ที่จัดเตรียม พระเจ้าจะเป็นผู้ที่นำพาครับพระเจ้าจะใช้ทุกๆสถานการณ์สิ่งที่อยู่ภายนอกครับเพราะพระเจ้าควบคุมทุกอย่างอยู่ พระเจ้าไม่ใช่เป็นพระเจ้าเฉพาะของเรานะพี่น้องครับเป็นพระเจ้าของทุกคน นะทั้งคนที่ไม่เชื่อพระเจ้าก็ดูแลควบคุมอยู่เหมือนที่พระเจ้าตอนนี้พระเจ้าบอกว่าพระเจ้าจะใช้บาบิโลนมาพิพากษาอัสซีเรียบาบิโลนไม่ได้เชื่อพระยาเวห์นะพี่น้องครับแต่พระเจ้าใช้เขาได้ นะเพราะพระเจ้าที่เรานมัสการเป็นพระเจ้าที่ครอบครองอยู่ เหนือสากลโลกครับ ไม่ใช่เฉพาะพระของอิสราเอลเท่านั้นเป็นพระที่ครอบครองอยู่แม้ว่าบาบิโลนจะไม่เชื่อพระยาเวห์พระยาเวห์ก็ใช้เขาได้พี่น้อง อาเมนนะพี่น้องนี่คือพระเจ้ายิ่งใหญ่ ที่เรานมัสการครับพี่น้อง นี่คือคนประเภทแรกนะที่พระเจ้าพอพระทัยครับนะคนประเภทที่สองที่พระเจ้าไม่พอพระทัยครับแล้วนำการพิพากษา คือคนที่ไม่วางใจในพระยาเวห์อย่างที่บอกเมื่อเพื่อไม่วางใจพระยาเวห์เขาวางใจในสิ่งอื่นครับเอาสิ่งอื่นมาแทนที่พระเจ้า อย่างที่ผมบอกนะครับสิ่งภายนอกมาแทนที่พระเจ้าเอาบุคคลบางคนมาแทนที่พระเจ้าพระคัมภีร์ให้ภาพเปรียบเทียบครับเหมือนพุ่มไม้ในทะเลทราย พี่น้องเคยเห็นพุ่มไม้ในทะเลทรายไหมครับ มันเขียวอยู่อย่างนั้นแหละ น้ำมีจำกัดใบมันจะใบเล็กๆเกิดผลไม่ได้ครับ และไม่เป็นประโยชน์กับใครเลยพี่น้องครับมันอยู่ตัวมันอย่างนั้นแหละ นะรอวันตาย นะหรือแห้งแล้งไม่เกิดผลหงิก อยู่ถ้ามีชีวิตอยู่ก็อยู่อย่างเรียกว่าระทมทุกข์ และไม่มีชีวิตอยู่ครับพี่น้องครับพุ่มไม้ในทะเลทรายนั้นเกิดมาต้นเดียวที่เหลือแห้งแล้งดินแห้งแล้งหมดเลยนกในอากาศอะไรมา พึ่งพามันไม่ได้ ตัวมันเองยังแทบจะเอาตัวไม่รอดเลยพี่น้องครับเพราะมันไม่มีน้ำ รากก็เรียกว่าผิวดิน น้ำก็หายากเหลือเกิน นี่คือพุ่มไม้ในทะเลทรายครับความหมายที่พระเจ้าพูดคนที่ไม่ ไม่วางใจในพระยาเวห์วางใจในทรัพย์สินต่างๆอื่นๆของมนุษย์นะก็เป็นแบบนี้แหละครับ คืออยู่เพื่อตัวเอง และไม่เกิดผลครับ และอยู่โดดเดี่ยวด้วยพี่น้องครับ อยู่อย่างโดดเดี่ยวครับไม่มีชีวิต นะพระคัมภีร์ให้ภาพที่สองนะครับเปรียบเหมือนกับแผ่นดิน ที่แตกระแหงในถิ่นทุรกันดารพี่น้อง ไร้ประโยชน์ คนอยู่อาศัยไม่ได้ฝูงสัตว์มาก็ไม่มีประโยชน์ครับเพราะไม่มีอาหารให้มัน แห้งแล้ง ชีวิตของคนที่เอาตัวเองเป็นศูนย์กลางยึดคนอย่างอื่นไม่ยึดไม่พึ่งพาพระเจ้าเป็นชีวิตที่แห้งแล้งครับ ไม่เป็นพรให้คนอื่นเผลอๆทำคนอื่นบาดเจ็บด้วยครับ ด้วยคำพูดด้วยการกระทำ นะมือใครยาวสาวได้สาวเอานะครับเอาเปรียบชิงดีชิงเด่นเอารัดเอาเปรียบ เป็นดินที่แตกระแหงครับ ไม่มีชีวิตคนมาก็ ก็แห้งแล้งกลับไปพี่น้องครับพี่น้องเคยเจอไหมครับคนแบบนี้ นะเราเดินเข้าไปนี่เจอแต่ถ้อยคำที่พลั่งพลูมาความขมขื่นถ้อยคำที่บาดเจ็บ ทำเราบาดเจ็บออกมานะนี่คือภาพของพุ่มไม้ในทะเลทรายครับในถิ่นทุรกันดารแผ่นดินแห้งในทะเลทรายดินเค็มภาพที่สามครับแผ่นดินเค็มที่ไม่มีคนอาศัยอยู่ไม่ได้ เค็มต้องบ้วนทิ้งครับอยู่ไม่ได้ครับนะนี่คือคนที่ ไม่มีพระเจ้าพี่น้อง นะที่พระยาเวห์บอกครับเป็นคำแช่งสาปพระเจ้าบอกครับสุดท้ายเขาต้องอยู่คนเดียวพี่น้องครับคนอื่นอยู่ด้วยไม่ได้ อันนี้นะครับพี่น้องครับนี่คือนี่เป็นคำแช่งสาปนะพี่น้องครับนะวันนี้เราเลือกได้ครับพี่น้อง ว่าเราจะเป็นคนแบบไหนนะ ขอพระเจ้าเมตตาเราครับนะให้เราเลือกเป็นต้นไม้ที่ปลูกไว้ริมธารน้ำครับเป็นพร ให้กับคนอื่นๆนะครับที่เข้ามา พึ่งพิงอาศัยในแผ่นดินของพระเจ้า นะและที่สำคัญนะเราวางใจในพระเยซูครับ และและอย่างที่ผมบอกนะครับว่าไม่ได้หมายความว่าเราใช้สติปัญญาเราไม่ได้นะพี่น้องครับไม่ได้หมายว่าเราใช้เงินในบัญชีเราไม่ได้นะครับพึ่งพาความสามารถเราไม่ได้ไม่ได้หมายงั้นนะครับพี่น้องครับแต่ว่าลึกที่สุดแล้วกลัดกระดุมเม็ดแรกให้ถูกครับ พระยาเวห์พระเจ้ามาก่อน อาเมนนะพี่น้องครับขอบคุณพระเจ้า ขอพระเจ้า ให้เราร่วมใจกันอธิษฐานนะพี่น้องครับนะ พระบิดาเจ้าขอบคุณพระองค์ขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระคำในตอนนี้ที่เข้ามาเตือนหัวใจลูก ที่ลูกนั้น จะมี วางใจในพระองค์วางใจในพระยาเวห์ วางใจในพระเจ้า ที่พระองค์นั้นจะเป็นศูนย์กลางในชีวิตของลูก ขอบคุณพระองค์เจ้าที่พระองค์นั้นเข้ามาเตือนหัวใจลูกเป็นเหมือนกับต้นไม้ที่ปลูกไว้ริมธารน้ำที่เป็นพรให้กับคนต่างๆแผ่นดินของพระเจ้านั้นจะเป็นพรให้กับนกฝูงนกฝูงกาอีกมากมายที่เข้ามารับพระพรผ่านชีวิตของลูก ขอบคุณพระองค์เจ้าอธิษฐานกราบทูลในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนพี่น้องครับวันนี้เราเลือกได้นะครับว่าเราจะเป็นแบบไหน ผมขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ทำงานในหัวใจเรานะครับ ที่เราจะเลือกที่จะวางใจในพระยาเวห์ครับพี่น้องพี่น้องครับพระคัมภีร์วันนี้บอกชัดเจนครับมีแค่คนอยู่สองประเภทเท่านั้นครับ ไม่วางใจในพระยาเวห์ในพระเจ้าเที่ยงแท้ ก็วางใจในสิ่งอื่นครับ เท่านั้นเองพี่น้องครับ ขอบคุณพระเจ้านะพี่น้องครับนะขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องนะครับ ในวันนี้นะครับ พระเจ้าอวยพรนะครับ